สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของ Geng's Diary นะ น่ารักกุ๊กกิ๊บ
อ๋อนี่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 
ติดแล้วติดแล้ว อุ้ยโอ้สีอยู่นี่
ว้าย
แต่แล้วกินได้น้อยลง เอามาต่อแบบ feel เลโก้อะค่ะ วันนี้เราจะมา unbox ของที่เราซื้อในช่วงโปร 66 นะคะ ของเยอะมาก เยอะจนที่บ้านด่านะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยว่าสั่งอะไรมาบ้างนะ บางอย่างก็คือไม่ได้จำเป็นหรอกก็คือแค่มือลั่นซื้อไปเองนะเดี๋ยวมาเริ่มที่ชิ้นนี้เลยดีกว่า คืออะไรอะ อ๋อ อันนี้ก็คือตัวที่เขารีวิวกันเยอะมาก ใน TikTok เนาะ คือดึงแกะตรงนี้ใช่ปะแล้วมันก็ยังแบบ มันยังไม่เจอของข้างในอะ Skintific นะคะ ใดๆก็คือของทั้งหมดทั้งมวลจ่ายตังค์ซื้อเองนะค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่เคยใช้นะ ก็เลยแบบเห็นรีวิวมันเยอะ ก็เลยลอง สักหน่อย ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งนะจ๊ะ คืออันเนี้ยมันมีการแกะแล้ว แต่ว่าเราอะยังไม่ออกมาดูสาเหตุที่มันมีการแกะแล้วเนี่ยก็คือว่ามีคนที่บ้านมือดีนะคะ ก็อยากช่วยแกะใดๆเขาแกะไปแล้วนะ เราก็จะเพิ่งได้แบบเอาออกมาดู คือมันน่ารักมากทุกคน คือแบบน่ารัก ดูนี่ น่ารักเนาะ แล้วมันก็แบบ pocket ตรงนี้ก็คือใส่การ์ดใส่บัตรได้ แล้ววัสดุอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้ไก่กา แล้ววันนี้ คือหนึ่งเคสแบบความฝันที่แบบว่าอยากมีเคสแบบนี้ก็คือเคสที่มีกระจกด้านหลัง แต่ว่าถ้ากระจกเฉยๆมันก็จะดูเฉยๆใช่ไหม ซึ่งอันนี้น่ารักมากทุกคน น่ารักกุ๊บกิ๊บเป็นดอกทิวลิปใดๆคือ สวย คือสวยเลย อันนี้ก็ดอกทิวลิปอีกแล้ว คือแต่มันเลอะนิดนึงอ่ะทุกคน ไม่รู้มันจะแบบเช็ดออกไหมนะคะ มันเลอะอ่ะ คือมันเป็นสีขาวด้วยนะคะ โอ้แต่มันเลอะนิดนึง แต่ว่าน่ารัก น่ารักอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็นูนๆออกมา เพื่อป้องกันกระแทกกล้องเนาะ อันนี้ก็น่ารัก ต้องใส่อะเดี๋ยวนะ มันเป็นแบบลวดลายใดๆ มินิมอลมินิใจนะคะ แล้วก็เขียนว่า you look good today ก็คือน่ารักเพิ่มความแบบ positive ในตัวเองอะเนาะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ อ๋อ ทุกคนคือเราอะก็เริ่มจะกลับมาทำ YouTube กลับมาทำอะไรอย่างนี้ใดๆเนาะ ก็รู้สึกว่าบางทีอะการถ่ายคลิปวิดีโอมันก็จำเป็นที่จะต้องมีไมค์หรือว่าอะไรที่ดีใช่ไหม ก็เลยสั่งซื้อไมค์ไร้สายมานะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไง ดีไม่ดีก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงนะคะ ชิ้นต่อไปเริ่มเลยต่อกันเลยคืออะไรอะไอ้นี่แน่เลยอะขาตั้งกล้องหรือเปล่านะ ไม่ใช่ขาตั้งโทรศัพท์ ใช่จริงๆด้วยทุกคน มันเป็นแบบแม่เหล็ก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเป็นแม่เหล็กแบบนี้ แล้วก็คือ วางอย่างนี้ได้นะคะ แล้วมันติดด้านไหนอะ ทำยังไงอะ อ๋อ นี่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 อ๋อติดแล้วติดแล้ว อย่างนี้ <coughs> แล้วก็วางอย่างนี้เลย เออเลิศ แล้วมันก็บิดหักงอใดๆ ไปได้เลยนะคะ จะถ่ายแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยง เลิศ ก็คือดาว TikTok จะต้องมานะ คืออะไรไม่รู้อ่ะ ห่อใหญ่ด้วย อุ๊ย อุ๊ย น่ารัก น่ารักอ่ะ รองเท้า slipper นะคะ ใส่ในบ้าน น้องน่ารักมากอะเดี๋ยวไว้ใส่แล้วก็ให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้คือของจำเป็น อันนี้คือของจำเป็นที่สั่งมานะคะ มา กิจการที่บ้าน ก็คือรีโมทแอร์จ้า เย็นๆด้วย ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูก่อน ก็คือของเก่งอ่ะ ก็คือมีทำหอพักด้วยเนาะ แล้วรีโมทแอร์หาย งงมากว่าหายได้ยังไงนะคะ ก็เลิศอยู่นะ ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบรีโมทแอร์รวมนะคะ ก็คือใช้ได้แบบทุกๆยี่ห้อเลย ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูว่า work ไม่ work เนาะ ไม่แพงราคาไม่แพง ต่อไป อันนี้ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตอนที่สั่งอะรู้สึกว่ามันน่ารักแบบมินิมอลมินิใจมาก คืออยากซื้อมาแบบแต่งโต๊ะเวลาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันดูมีความเพิ่มลูกเล่นสีสันใดๆให้กับคลิปนะ ก็คือโคมไฟตั้งโต๊ะจ้า มันเป็นโคมไฟแบบ ให้เรามาประกอบเองนะคะ เป็นแบบอันเนี้ยนึกออกไหมแล้วมันก็จะแบบคลี่ออกมาแล้วมันก็จะเป็นโดมอะเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนละกัน มันไม่เห็นแบบเสร็จสำเร็จอะมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละ เดี๋ยวไว้จะมาประกอบนะคะ แล้วก็จะมารีวิวอีกทีหนึ่ง ต่อไป อันนี้หนักอะแต่ไม่รู้มันคืออะไร เป็นร้าน stationery หรอ สั่งอะไรอะ อุ้ย อุ้ย อุ๊ย สั่งผิดปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มันคือ อุ้ยน่ารักอ่ะ มันไม่มีสีให้ด้วยหรอ มันเป็น canvas นะคะ ที่แบบให้ระบายตามสี แต่ โอ้สีอยู่นี่ สีอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือเราสั่งมาทั้งหมด 4 รูปด้วยกัน เป็นแบบอันเล็กๆอย่างนี้นะคะ ไว้ระบายเสร็จแล้วจะมาให้ดูให้ทุกคนได้เชยชมนะ ต่อไป อันนี้ก็คือใหญ่เกิน อ๋อ อันนี้คือหลายอย่างมาก สั่งรู้สึกเป็นแม่บ้านท่านหนึ่ง เอ๊ะ สั่งรองเท้า slipper มาอีกคู่อะทุกคน อันนี้น่ารักมาก น่ารักสุดๆเป็นน้อง น่ารักอะก็แบบน่าจะนุ่มๆ เดี๋ยวจะลองใส่ทุกคน ตอนนี้ตื่นเต้นมาก แล้วก็ ที่คาดผม คือเก่งอะชอบ My Melody สุดๆ ชอบสุดๆเลยนะคะ ใน Sanrio ทั้งหมดก็น่ารักอะ แต่ว่าคือหลายๆที่คาดผมอะรู้สึกว่าแบบที่ซื้อมามันแน่นหัวไปหมดเลยทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อที่เคยซื้อมา แล้วมันก็เลยแบบหาอันที่ดีที่ชอบไม่ได้สักทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแล้วก็หวังว่ามันจะพอดีกับหัวเรานะคะ อุ๊ย อุ๊ยทุกคนตอนนี้เหมือนรู้สึกเหมือนเป็นแดจังกึม <laughs> เหมือนทรงผมสมัยก่อนของคนเกาหลี อุ้ยไม่แน่นอะไม่ค่อยแน่นหัวนะ แบบโอเคเลยถ้าเกิดว่าน่ารักเนาะ โอ้แล้วเราเพิ่งสังเกตว่าไม่แน่ใจว่าก่อนว้ายแต่แล้วไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้คลิปมันโฟกัสหรือเปล่า ขยับหน้าเข้าไปใกล้รู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสหรือเปล่า ถ่ายมาแล้วประมาณ 15 นาทีกล้องยังไม่โฟกัสเลยนะ ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็เน้นดูของไปแล้วกันเนาะอันนี้ซื้อมา2อันนะคะ ก็คือเป็นน้อง My Melody เช่นกันนะคะ เอามาแขวนตรงเขาเรียกอะไรอะหัวรถไม่ใช่อะไรที่เนี่ยเบาะพิงหัวรถอะมันก็จะมีไว้เกี่ยวได้นะคะ ก็คือเก่งก็คือจะเป็นประมาณว่าโชเฟอร์ของที่บ้านนะคะ ไปซื้อของทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ก็ซื้อของบางทีมันเยอะ แล้วบางทีไปเอาแกงไปเอากับข้าวอะไรเงี้ย พอวางไว้ที่เบาะแล้วมันมีกระเป๋าเราด้วย มันก็จะร้อนบ้างหรืออะไรอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยดีเนาะ หรือบางทีแบบเบรกอะไรเงี้ยมันก็หล่นใช่ไหม ก็เลยหาซื้อที่แขวนอย่างนี้มานะคะ แล้วก็เพื่อเอาไว้แขวนกับข้าวได้ แล้วก็ อันนี้ก็คือเราอะเป็นเขาเรียกมีจิตวิญญาณ organizer แต่ organize จริงๆไหมก็คืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่านั่นแหละมีจิตวิญญาณนะทุกคน ก็เลยซื้อสิ่งนี้มาเพราะว่ารองเท้าเยอะมาก ก็คือถุงใส่รองเท้านั่นเองจ้า ซึ่งรู้สึกว่าสั่งมา2ไซส์นะคะ รู้สึกว่านะ ถ้าจำไม่ผิดหรือไซส์เดียวกันหมดเลย ก็เป็นได้ไซส์เดียวกันหมดเลยเหรอ ไม่เนี่ยอันนี้เล็กกว่ามันจะแบบมีอันที่เล็กกว่าอยู่หรือเปล่านะเริ่มไม่ค่อยแน่ใจใช่ใช่ใช่นี่ไงเล็กกว่าอย่างละ2นะคะไม่เท่ากัน แต่ว่านั่นแหละก็คือเป็นทรงสไตล์เดียวกันเลย แล้วมันก็จะแบบเห็นพลาสติกตรงนี้คือเราก็จะได้รู้ว่ารองเท้าที่เราใส่ไปในเนี้ยคู่ไหนนะ จะได้ไม่ต้องมาแบบเปิดแง้มดูทีละใบนะคะ ก็เลิศอยู่นะนี่คืออะไรอ่ะ ขอระลึกชาติก่อน <gasps> รู้แล้ว รู้แล้ว มันคือ ว้ายน่ารักน่ารักก็ แต่ใช้ไม่เป็นนะทุกคน คือเราอะซื้อไอ้สิ่งนี้มาไว้ใส่กับก๊อกน้ำ ใส่กับก๊อกน้ำก็คือให้มันแบบกรองด้วยใช่ไหม แต่นี้ดูข้างในมันเป็นหินเฉยๆอะแบบบางๆอะน่าจะไม่ได้กรองอะไรมากมาย แต่ว่านั่นแหละ อุ๊ย เพิ่งเห็นว่ามีใบพัดได้ข้างในด้วยอะมองเห็นไหม ใบพัดตรงเนี้ยมันน่ารักมากเลยอะนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูกับก๊อกน้ำนะคะที่มีอยู่เพราะว่าเหมือนมันค่อนข้างไอเนี่ยน้ำมันแบบชุ่งชิ่งมากเลยอะแล้วก็เหมือนมีลูกพี่ลูกน้องนะคะที่แบบนอนห้องเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วเขาอะแพ้น้ำก็เลยเผื่อลองใช้นี้ดูนะคะเผื่อมันจะดีขึ้น ต่อไปเริ่มเป็นกล่องใหญ่แล้วอันนี้นะคะของ Organ Key ก็คือเราใช้ตัวโลชั่นเขานะคะซึ่งรู้สึกว่าถ้าใครชอบกลิ่นที่มันเป็นแบบว่าสปาสปาแบบอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบอันนี้นะแล้วก็ ไม่เหนอะหนะด้วย อันนี้เราซื้อตัว oil มาด้วยนะคะเพราะปกติอะไม่ค่อยได้ใช้ oil เท่าไหร่รู้สึกว่ามันแบบเหนียวเหนียวเนินนานเนาะแต่ตัวนี้อะโอเคแล้วก็มันมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมบางๆแบบสปาเหมือนไปนวดสปาอะไรเงี้ยก็เลยแล้วมันเป็นช่วงโปรด้วยใช่ไหมก็คือ3กล่องไปเลยจ้ะดีมากชอบมาก ต่อไปนะคะกล่องใหญ่มากก็คือของโคโค่ตัวนี้เรากินเป็นน้ำชงนะคะซึ่งถามว่ากินบ่อยไหมจริงๆก็ไม่ได้บ่อยหรอกแต่ว่าที่มีอยู่มันก็คือแบบจะหมดแล้วแล้วก็เลยซื้อมาตุนไว้เพราะว่ามันลดราคาจ้าแต่ที่กินหลักๆอ่ะก็คือจะมีรสโกโก้รสชานมแล้วก็จะเป็นตัวเม็ดขาวของเขาเม็ดขาวอ่ะก็คือจะกินแทบทุกวันเลยนะคะเพราะว่าช่วงเช้าจะไม่ค่อยได้แบบกินข้าวอะไรเงี้ยหรือแบบช่วงเย็นที่เราแบบจะกินเยอะๆอะไรเงี้ยก็มันจะช่วยให้กินได้น้อยลงแต่ว่าโกโก้กับชานมเขาอร่อยมากทุกคนแล้วเขาว่าจริงๆมีตัวบุกขายด้วยนะกินกับชานมแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบกินบุกเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้สั่งมาอันนี้นะคะจะเป็นโกโก้แล้วก็ชานมแล้วก็สิ่งนี้มีมดขึ้นด้วยอ่ะคืออะไรเอ่ยมีแต่กล่องใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ทุกคนสิ่งนี้มันแบบผ่านมาใน IG เราบ่อยมากนะคะแล้วยังไงเรามาท่าการตลาดอยู่แล้วก็เลยสั่งซื้อมาเลยจ้าแต่ว่าอาจจะต้องดูแบบดูเว็บหรือดูอะไรดีๆนิดนึงนะเพราะว่าเราเคยเจอหลายเจ้าเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนมันก็ให้กดใส่บัตรเครดิตคือมันเป็นของต่างประเทศแล้วก็ให้ใส่บัตรเครดิตไปใช่ปะแล้วเหมือนพอใส่ไปมันก็บอกว่าไม่ผ่านก็แบบให้ติดต่อกับแบงก์ของเราอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกแบบกลัวๆแล้วก็เลยกดออกแต่ถามว่าใส่บัตรไปแล้วยังใส่ไปแล้วนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินหายหรือว่าใดๆก็คงไม่เป็นไร มั้งนะอันนี้นะคะเป็น Book Nook ก็คือเหมือนเป็นที่คั่นหนังสือที่เป็นบล็อกคั่นหนังสืออะเคยเห็นปะมันดูดีมากมันดูดีมากอะทุกคนคือเราเลือกเขาเรียกอะไรเลือกดีไซน์นี้มันมีหลายดีไซน์มากนะเนี่ยคือมันจะเอามาคั่นหนังสืออย่างนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นเหมือน texture เหมือนเป็นอะไรไม้ๆอะไรอย่างงี้ปะแล้วก็เอามาต่อแบบ feel เลโก้อะคือเราก็ชอบต่อเลโก้ใช่ไหมแต่ว่าเลโก้ตอนนี้ราคาแบบสูงสูงเลยนะอะไรที่เราอยากได้อะก็เลยมาเล่นอันนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็มาต่อแล้วมันก็จะมีไฟด้วยนะแบบมันมีไฟข้างในด้วยนะคะก็คือแบบใช้ถ่านใช้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะน่ารักมากๆก็เดี๋ยวไว้เริ่มต่อแล้วเนี่ยก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันนะคะกล่องสุดท้ายจ้ามาแล้วจ้ะกล่องสุดท้ายภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวมาลองแกะดูนะคะแต่คิดว่าเป็น Book Nook เหมือนกันหรือเปล่านะ คือมันแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเป็นแบบโมเดลทุกคนไม่ใช่ book nook แหละแป๊บนึงนะแล้วก็ อุ้ยมีอุปกรณ์มาให้ด้วยอ่ะแบบมีกาวสองอันนะคะแล้วก็อุ้ยมีหนีบอ่ะเอ้ยแหนบอ่ะที่คีบมาให้ด้วยนะคะมีไม้บรรทัดเอ่ยใดๆไม่รู้ว่าจะไว้ใช้ทำตอนไหนแล้วก็มีกรรไกรเลิศนะก็คือมันจะเป็นโมเดลบ้านซึ่งเลือกยากมากมันมีหลายดีไซน์หลายแบบบ้านหลายทรงอะซึ่งอยากได้หมดเลยแต่งบมีจำกัดเราก็จัดบ้านหลังนี้มานะคะที่ซื้อลายนี้คืออะไรรู้ปะคือมันมีแกรนด์เปียโนทุกคนน่ารักเนาะแบบมีแกรนด์เปียโนด้วยแล้วเราบ้านแบบทรงนี้สไตล์นี้คือแบบว่าเลิศมากเนี่ยตื่นเต้นแล้วอะตื่นเต้นอยากต่อแล้วอะก็เช่นเดิมนะคะก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดเริ่มต่อใดๆแล้วก็จะมาแชร์อัปเดตให้ทุกคนดูนะคะเผื่อว่าใครอยากลองไปซื้อตามเนาะแต่ก็นั่นแหละประมาณนี้ค่ะทุกคนเสร็จแล้วของแบบมันลกมากเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะก็คือเราจบไว้เพียงเท่านี้นะคะก็คือเป็นคลิป
ก็เลยอะ
unbox ของที่สั่งซื้อในช่วง 66 ซึ่งจริงๆมีอีกนะทุกคนจริงๆอะยังไม่หมดแต่ว่ากดไปส่งผิดที่อยู่นะคะ <laughs> ก็คือไปส่งที่กรุงเทพแล้วยังไม่ได้ขึ้นไปก็เลยก็เดี๋ยวรอขึ้นกรุงเทพนะคะเดี๋ยวจะไปเอาของพวกนั้นกลับมาแต่ว่าของที่ส่งไปกรุงเทพอะจะเป็นของพวกแบบของใช้ส่วนตัวเฉยๆอะมันไม่น่าตื่นเต้นเท่านี้ไม่น่าว้าวเท่านี้คือมันเป็นของแบบว่าโลชั่นนู่นนี่นั่นแบบวิตามินใดๆมันก็เลยไม่เป็นไรเราก็เลยมา unbox ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะถ้าเกิดว่ารอของที่กรุงเทพด้วยก็อาจจะนานเกินไปก็เอาเป็นว่าทุกคนจะ enjoy กับการ unbox นี้นะคะเป็นการ unbox ครั้งแรกเลยก็หวังว่าจะโอเคนะคะ <laughs> แล้วก็ของใช้ใดๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสก็จะมารีวิวมาอัปเดตให้ทุกคนชื่นชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะไปแล้วบ๊ายบาย